ครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะ นี่จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยมพระกรอบทองนะครับผมก็คล้ายๆ feel เดี๋ยว เป็นพระแก้วมรกตเหมือนกันอันนี้องค์เล็กกว่าอันนี้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ พูดถึงตัวอัดพลาสติกก่อนอัดพลาสติกเป็น feel ระฆังนะครับเหมือนทรงระฆังนะครับมาแล้วก็ปูดอย่างนี้นะครับเห็นว่าปูดข้างหน้า ข้างหลังจะไม่ปูดมากเท่าไหร่ ก็จับเข่านะเป็นรูปหล่อนะ ก็จะออกมาเป็น feel ลักษณะแบบนี้นะอันนี้จะเป็นงานร่วมสมัยเหมือนกันนะอันที่แล้วขัดมันเงาติดเกลียวเชือกอันนี้ขัดมันเงาติดเกลียวเชือกใน แล้วก็ขอบแล้วก็จุนสายเพื่อเป็นมิติเพราะว่าถ้าไม่มีจุนน่ะ ความเงาของเนี้ยมันจะไม่โดดออกมามันจะเงาเงาเงาจะดูตลกแต่ถ้าเงาสากเงาเนี่ยส่วนมากเดี๋ยวนี้ งานร้านผมอะไรก็ตามจะเป็นเงาสากเงามันจะทำให้ดูวับวับนะครับ มีจะมีทั้งปาดมีทั้งเงาครับมันจะดูแบบเล่น เป็น feel งานจิวเวลรี่นะอย่างเงี้ยเป็น feel งานจิวเวลรี่ที่ เด็กใส่ได้ผู้ชายใส่ผู้ชายผู้หญิงใส่ดีนะแต่ผู้ชายดูจะเล็กไปนิดนึง อันนี้ก็ประมาณนี้อันนี้ใช้ทองนะฮะองค์นี้ใช้ทองอยู่ 2.85 กรัมนะอีกนิดนึงจะ1 สลึงนะยังไม่1 สลึงนะครับเลยครึ่งสลึงมากลางๆนะครับครึ่งสลึงกว่าๆเกือบสลึงครับยังไม่สลึงดีนะครับ ข้างๆก็ห่วงสามรติดไข่ปลาแต่นี่ห่วงเป็นปกตินะ แล้วก็จุนทรายข้างหลังก็ ปกติขัดมันเงานะครับ โอเคเรามาพูดถึงตัวพระนะพระเป็นรูปหล่อพระแก้วมรกตอย่างเดียวเลยครับไม่รู้วัดไหนเลยผมหาข้อมูลแล้วมันเล็กผมอ่านไม่ค่อยออกนี่ ประมาณนี้ สำหรับองค์นี้เลยนะครับผมชอบอันนี้คือลวดลายแล้วก็ การอัดพลาสติกจริงๆการอัดพลาสติกส่งผลต่อรูปทรงแล้วก็มิติในการมองนะครับ ช่วงหลังๆช่วงปี2ปีนี้ได้ทำลักษณะระฆังแบบนี้พอสมควร ก็เลย แนะนำลูกค้าให้เป็นทรงนี้แต่ถ้าจะเป็นทรงหยดน้ำเหมือนเดิมก็ได้ครับก็นิยมแต่อันนี้ก็แปลกตาดี แตกต่างนิดหน่อยเพิ่มทองนิดหน่อยแปลกตาเหมือนกัน แล้วก็โดดเด่นแล้วแต่ชอบนะครับก็เอาเท่าที่ลูกค้าชอบนะครับเป็นที่ตั้ง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับท่านใดสนใจติดต่อนะครับด้านล่างเลยครับมี เบอร์โทรศัพท์นะง่ายที่สุดแล้วก็ QR code ก็ง่ายที่สุดเช่นกัน QR code จะเป็นช่องทางที่ add ไลน์แล้วก็ ตอบโจทย์ได้ไวกว่าโทรศัพท์ก็แค่อธิบายนะแต่อาจจะไม่เห็นภาพแต่ QR code เห็นภาพกว่าก็ถ้าท่านใดใช้ LINE แอดอยู่แล้วก็ใช้ LINE อยู่แล้วก็ add เข้ามาคุยกันได้นะครับผมภาพส่งภาพนิ่งมา ส่งภาพพระของท่านมาผมส่งแบบของผมไป ท่านเลือกแบบผมประเมินราคาโอเคค่อย walk in เข้ามาที่ร้านผมแล้วก็ มัดจำ 3-4 พัน ผมจะบอกก่อนว่าเขาไงประเมินราคาคร่าวๆก่อนที่จะมานะครับ เพราะโอเคก็แค่พามา drop ทิ้งไว้ใช้เวลาประมาณถ้าคิวไม่ยาวก็ 2-3 อาทิตย์นะถ้าคิวยาวก็ 3-4 อาทิตย์ก็ว่าไปผมจะประเมินคิวตอนนั้นก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับผมส่วนที่เหลือก็ฝากติดตามช่องนะห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook IG และ TikTok นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ในช่องทางที่ท่านเห็นงานคลิปนี้ด้วยนะครับผมพอช่วงหลังเขาปิดกั้นการมองเห็นนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ